ครับผมจะพามาดูของกราฟ บิตคอยนะครับผม เอ็ม สามสิบ นาทีนะครับ เอ็ม สามสิบ นาทีนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ ผมได้ ตัดแล้วนะครับผมตัดขึ้นมีเมฆมีแท่งเทียนเอ่อมีมีขึ้นเหนือศูนย์นะครับ ตัดเหนือศูนย์นะครับ ต่อจากนี้ไปถ้าเกิดว่ามันเล่นอยู่แบบนี้แท่งเทียน อ่ากราฟ อ่าเส้นเส้นเส้น เส้นขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันก่อตัวสูงขึ้นนะครับ จะทำให้กราฟของอ่า เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง จะชัดเจนมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ เอส หนึ่ง ตัวนี้นะครับ อ่า เอส หนึ่ง หรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะก่อตัวขึ้นสูงขึ้น ก็เส้นนี้จะตัดขึ้นจะเป็นลักษณะมาเล่นอยู่ข้างบน และจะออกไปจะทำให้ time frame ของสี่ชั่วโมง ก็จะยกฐานสูงขึ้นเช่นกันนะครับ time frame ของสี่ชั่วโมง ตอนนี้ยังอยู่ข้างล่างนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ แนวรับอยู่โซนนี้นะครับ แนวรับนะครับ แนวรับอยู่โซนนี้ เมื่อตัดเสร็จนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับพอเรามาวัดจากแนวนี้ กราฟก็จะขึ้นไปเป็นลักษณะขาขึ้นแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมตัดขึ้นก็จะยกตัวสูงขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็กราฟก็จะยกตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ นี่คือการ มุมมองการการมองมองกราฟนะครับ เพราะว่าดูกราฟเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไปต่อนะครับ กลับไปที่ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ได้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ